หลายคนสงสัยว่านะครับเมื่อเกิดเหตุกราดยิงแล้วควรทำยังไงดี ในฐานะเจ้าหน้าที่หากเราเป็นเจ้าหน้าที่เพียงคนเดียวในพื้นที่ตรงนั้น บางคนอาจจะมองว่า น่าจะต้องปิดกั้นพื้นที่แล้วก็อพยพคนออกแล้วรอกำลังเสริม นั่นก็เป็นวิธีการที่ดีในในภัยรูปแบบดั้งเดิมที่ไม่ใช่กราดยิง แต่การกราดยิงแล้วผู้ก่อเหตุต้องการที่จะเก็บยอดแล้วกัน ต้องการสร้างยอดต้องการฆ่าคนให้มากที่สุด ในเวลาที่น้อยที่สุดในการก่อเหตุเพียงครั้งเดียว เพราะฉะนั้นการตอบสนองที่เหมาะสมที่สุดของเจ้าหน้าที่ในเหตุกราดยิงก็คือการเข้าไปเผชิญหน้าคนร้ายครับ หยุดการฆ่าให้เร็วที่สุดนะครับ อาจจะดูเหมือนอันตราย แต่จริง ๆ แล้วมันมีความปลอดภัยที่อยู่ในนั้นอยู่ และในการที่เข้าไปตอบสนองแม้คนเดียวก็ตาม เป็นการเพิ่มโอกาสรอดให้กับพี่น้องประชาชนที่กำลังหนีอยู่ มีคนที่จะรอดมากขึ้นจากการเสี่ยงชีวิตของเจ้าหน้าที่ นั่นคือสิ่งที่เจ้าหน้าที่จำเป็นต้องทำนะครับ ใครที่สงสัยในรายละเอียดเดี๋ยวเดี๋ยวเย็นนี้นะครับ ผมมีไลฟ์เรื่องนี้แล้วก็มีการพูดคุยในหลาย ๆ เรื่องนะครับ เจอกันหนึ่งทุ่ม APE Knight Live บ๊ายบาย